สวัสดีครับอยู่กับช่างรีวิวนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราอยู่กับ Toyota เซียนต้า นะครับพอดีว่า เจ้าของรถนะครับเขาบอกว่ารถเนี่ย มันมีอาการย้วย ย้วยด้านหลังนะครับ เราฟังจากการใช้รถ ของคันนี้แล้วนะครับเขาบอกว่าเขาลูดบ่อยนะครับลูดหลุมลูดเนินลูกระนาดนะครับทีนี้ สันนิษฐานได้เลยว่าถ้าเกิดว่ามันมีอาการย้วยคนนั่งด้วยเนี่ยผู้โดยสารนะครับเขา เขาเวียนหัวนะครับถ้าเกิดว่าเขาเวียนหัวเนี่ย สันนิษฐานได้เลยว่า อาการเนี่ยก็คือโช้คมันเสียนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็คนะครับเช็คว่าโช้คเสียเนี่ยเราดูยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับพื้นฐานเลย ก็คือว่า เดี๋ยวเราจะมุดใต้ท้องรถนะครับ เพื่อที่จะดู ว่าโช้คหลังเนี่ยมันมีน้ำมันหรือเปล่ามีน้ำมันเยิ้มหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ เป็นโช้คนะครับ เนี่ยโช้คด้านขวานะครับแล้วก็ไปดูโช้คด้านซ้ายนะครับ อาการโช้คเสียนะครับไม่จำเป็นว่าต้องมีน้ำมันเยิ้มออกมานะครับ มันเสียด้านในก็มีนะครับมีเหมือนกัน นะอันนี้โช้คด้านซ้ายนะครับมีน้ำมันเยิ้มไหม ไม่มีนะครับไม่มีน้ำมันเยิ้ม โช้คด้านหลังนะครับ เป็นโช้คแล้วก็สปริง ทีนี้ เดี๋ยวเราจะ ลองขย่มรถดูนะครับว่า มันจะยวบยาบหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปโยกรถดูนะครับว่ามันจะมีอาการ ยวบหรือเปล่านะครับ วิธีการเช็คเบ้าโช้คเบื้องต้นนะครับก็ไม่ยากนะครับไหนๆเราจะเปลี่ยนโช้คนะครับเราก็ต้องเช็คตัวเบ้าโช้คด้วยนะครับก็คือการเขย่ารถนะครับเขย่าซ้ายขวา ถ้าเกิดว่าเบ้ามันไม่ดีอ่ะมันก็จะดังกึกกักกึกกักกึกกักนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปลองเขย่ารถดูนะครับอันนี้เช็คเบ้าโช้คนะครับ โอเคเบ้าโช้คยังดีๆอยู่ เบ้าโช้คไม่มีปัญหานะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนคันนี้ต้องต้องเอาไปเปลี่ยนโช้คนะครับโช้คมัน ไม่ดีแล้วนะครับ โอเคนะครับคันนี้สรุปว่าต้องเอาไปเปลี่ยนโช้คนะครับโช้คหลังน่าจะไม่ดีแล้ว มันเป็นตั้งแต่กี่ปีนะสองปีใช่ไหมเออสองปีหลังจากออกรถมาบอกว่ามีไปรูดเยอะไง <laughs> เออ
รถไฟฟ้าไง
เออ
เป็นรถไฟฟ้า
เขาอ่าเจ้าของรถบอกว่าใช้ตามแนวรถไฟฟ้าเนี่ยหลุมมันเยอะนะครับก็เลยรูดเลยไม่ทันใจ <laughs> อ่าโอเคนะครับก็เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนโช้คนะครับคันนี้เช็คเบื้องต้นนะครับในการเช็คเบ้าโช้คก็จะมีประมาณนี้นะครับเช็คเบ้าโช้คแล้วก็เช็คดูโช้คมันอ่ามันย้วยมัน อ่าชัดเจนนะครับมันเสียชัดเจนถ้าเกิดว่ามันไม่เสียเนี่ย เด้งขึ้นแล้วก็อ่าเด้งยุบลงแล้วก็มันจะเด้งขึ้นเลยนะครับมันจะไม่หลายจังหวะแบบนี้นะครับหลายอันนี้คือเราขย่มลงไปเนี่ยมันหลายจังหวะจนเราเวียนหัวนะครับ มันทำให้เราเวียนหัวเนี่ยมันเสียชัด ชัดเจนเลยนะครับอ่าเราต้องไปเปลี่ยนโช้คนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็จะให้ดูประมาณนี้นะครับชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ